สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับลุงหมึกดำวันนี้ ช่วงนี้ลุงหมึกดำยังอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ยังอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ พอดีมีงานบุญที่วัดในละแวกบ้านนะครับ ก็เลยถือโอกาสเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศภายในงานสักหน่อยนะครับ มีงานยกฉัตรเหนือพระประธานในพระอุโบสถ วัดวชิรารามนะครับ หรือว่าวัดดอนพตตามที่ชาวบ้านแถบนั้นเขาเรียกกันนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านปากพนังครับตำบลเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และนอกเหนือจากพิธียกฉัตรเหนือพระประธานแล้ว ก็ยังมีการสรงน้ำรูปปั้นพระอดีตเจ้าวาดของวัดด้วยนะครับ ในงานครั้งนี้มีการรำกลองยาว เพื่อเป็นการแห่ฉลองฉัตรรอบพระอุโบสถด้วยนะครับ โดยมีคณะกลองยาวของชาวอำเภอไชยาเข้ามาตีกลองยาว เพื่อเพิ่มสีสันให้กับงานในครั้งนี้ โดยการแห่ฉัตรรอบพระอุโบสถนั้นจะมีการแห่3รอบนะครับ ในการแห่ก็มีนางรำนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นสาวน้อยนะครับในพื้นที่มาร่วมสร้างความครื้นเครงให้กับงานมากมายหลายคนทีเดียวนะครับ เป็นการเรียกน้ำย่อยอย่างสนุกสนานครื้นเครง ก่อนที่จะมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในพระอุโบสถต่อไปนะครับ
อิปิโสภะคะวาอะระหั
หลังจากมีการแห่ฉลองฉัตร รอบพระอุโบสถครบ3รอบแล้ว ก็เข้าพิธีกรรมทางพิธีในพระอุโบสถนะครับ โดยมีพระเดชพระคุณพระครูปริยัติถาภิรม เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ และมีท่านสมศักดิ์บุญทอง อดีตรองอัยการสูงสุดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ โดยพิธีก็เริ่มจากการไหว้พระสวดมนต์นะครับ สมาทานศีล การใส่บาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น รวมถึงพระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพระชัยมงคลคาถานะครับ รวมถึงถวายปัจจัยไทยทานแก่คณะพระภิกษุสงฆ์
สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสัพพลาติงโครัมปนาลวกมากมตาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจากกมัสนีวสุธารุณัน
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้วก่อนที่จะมีพิธีการยกฉัตร มีการปิดทองที่ฉัตรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการยกฉัตรขึ้นสู่เหนือพระประธาน ด้วยการช่วยกันดึงเชือกเพื่อเคลื่อนฉัตรขึ้นสู่ที่ตั้งเหนือพระประธานก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับ ในการยกฉัตรขึ้นเหนือพระประธานในพระอุโบสถในครั้งนี้นะครับ
Munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
ต่อจากนั้นเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี คณะสงฆ์รวมถึงสาธุชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ได้ร่วมกันสรงน้ำรูปปั้นอดีตเจ้าอาวาสของวัดวชิรารามนะครับ ในปะรำพิธีด้านนอกพระอุโบสถ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการในวันนี้นะครับ ขออานิสงส์แห่งพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกปักรักษาทุกคนทุกท่านให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวลสืบไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องลุงหมึกดำด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ